สวัสดีครับ ภาษาอังกฤษพื้นฐานที่ต้องรู้ Verb คำกริยา Verb คือคำที่บ่งบอกการกระทำ อาการ ความเป็นอยู่ เช่น กิน เดิน นั่ง นอน ทำงาน เป็นต้น โดยคำกริยาเปรียบเสมือนหัวใจของแกรมมากันเลยทีเดียว มีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงในเนื้อหามากที่สุด และออกสอบมากที่สุดด้วย โดยคำกริยาแบ่งออกได้เป็น สาม ชนิดคือ หนึ่ง Main verb คือกริยาหลักหรือกริยาแท้ของประโยค สอง Auxiliary หรือ Helping verb คือกริยาช่วย สาม Modal verb คือกริยาช่วยอีกชนิดหนึ่งที่จะทำให้กริยาหลักมีความหมายต่างๆกันไป Main verb คำกริยาแท้ Main verb แยกย่อยอีกเป็น สาม ชนิดด้วยกันดังนี้ หนึ่ง Intransitive verbs คือ verbs ที่ไม่ต้องการกรรมก็มีใจความสมบูรณ์แล้ว เช่น sleep walk go เป็นต้น ตัวอย่างเช่น I sleep ผมนอนหลับ He walks เขาเดิน Children go to school every day เด็กๆไปโรงเรียนทุกวันนะครับ โปรดใช้ข้อสังเกตอยู่นิดหนึ่งนะครับว่า verb จะผันตามประธานของประโยคเสมอ คือกริยาของประธาน I you we they กริยาจะเป็น base form คือไม่เติมอะไรเลย ส่วนกริยาของประธาน he she it กริยาจะต้องเติม s หรือ es ตามกฎการทำ verbs ให้เป็นพหูพจน์ สอง Transitive Verbs คือ verb ที่ต้องการกรรมจึงจะทำให้ความหมายของประโยคสมบูรณ์ เช่น eat, drink, talk เป็นต้น ตัวอย่างเช่น We eat rice every day. เราทานข้าวทุกวัน I drink coffee after meal. ฉันดื่มกาแฟหลังอาหาร He always talks to me. เขาพูดกับฉันเสมอ สาม Linking Verbs คือคำกริยาที่เชื่อมประธานกับส่วนขยายของประธาน เพื่อแสดงว่าเป็นสิ่งเดียวกัน หรือขยายความบอกลักษณะ เช่น Be, is, am, are, was, were, been, become, appear, grow, prove, remain, seen, turn เป็นต้น รวมทั้งคำกริยาที่เกี่ยวกับประสาททั้งห้า ได้แก่ Look, sound, taste, smell, and feel ตัวอย่างเช่น Everybody remains calm. ทุกๆคนอยู่ในความสงบ He looked suspicious yesterday. เขาดูน่าสงสัยมากเมื่อวานนี้ I feel sad when my children left home. ฉันรู้สึกเศร้าเมื่อลูกๆของฉันจากบ้านไป Auxiliary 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 หรือ Helping Verb คือกริยาช่วยที่ประกอบกริยาหลักมี สาม ตัวด้วยกันคือ be do have ซึ่งคำกริยาช่วยเหล่านี้สามารถใช้เป็นกริยาหลักได้ ตัวอย่างเช่น Tom is at school. Is เป็นกริยา แปลว่าทอมอยู่ที่โรงเรียน Bill is walking home. Is เป็นกริยาช่วยของ verbs คือ verb หลักคือ walk แปลว่า บิลกำลังเดินกลับบ้าน Modal verbs Modal verbs คือกริยาช่วยอีกชนิดหนึ่งที่จะช่วยให้กริยาหลักมีความหมายต่างกันไป ซึ่งมีหลายตัวดังนี้ Can Can แปลว่าสามารถ Will Would แปลว่าจะ Shall Should ควรจะ May Might อาจจะ Must Need ต้อง ต้องการ Ought to ควรจะ Dare กล้า ในการใช้คำกริยาเหล่านี้ หลักการจำง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง ให้ใช้นำหน้ากริยาหลักที่อยู่ในรูป base form คือไม่ผันกริยาตามอะไรเลย ตัวอย่างเช่น He can cook Thai food. เขาสามารถทำอาหารไทยได้ Shall we go shopping? เราควรไปซื้อของกันไหม She would like to see you tomorrow. หล่อนอยากจะพบคุณพรุ่งนี้ค่ะ สอง คำกริยาเหล่านี้จะวางไว้หน้าประโยคเมื่อเป็นประโยคคำถาม ตัวอย่างเช่น Can you play the piano? คุณเล่นเปียโนเป็นไหมคะ สาม วางไว้หน้ากริยาหลักในประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธ ตัวอย่างเช่น They must sign in before joining class. พวกเขาต้องลงชื่อก่อนเข้าร่วมชั้น หรือร่วมเรียน He might not show up today. เขาอาจจะไม่มาวันนี้ นะสิ่งที่น่าจดจำนะครับ verb หรือกริยาหลักจะผันไปตามประธานของประโยคเสมอ คือกริยาของประธาน I you we they กริยาจะเป็น base form คือไม่เติมอะไรเลย ส่วนกริยาของส่วนกริยาของประธาน he she it กริยาจะต้องเติม s หรือ es ตามกฎการทำ verb ให้เป็นพหูพจน์ สวัสดี